เราต้องถูกหลอกด้วยความโลภของเราอีกนานแค่ไหนครับคนไทย ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์อาหารเสริมท่านชายดากอน M2 ปึงปังไม่มีตกมีขายที่ CJ ทุกสาขานะครับ บริการขายเช่าซ่อม นึกถึงโฟล์คลิฟต์นึกถึงวรรณวัฒน์เซอร์วิส สวัสดีครับทุกคนผมแก๊ปแป๊กนะครับ วันนี้เราจะมาพูดสรุปของ theicon นะครับ theicon เนี่ยเป็นธุรกิจเครือข่ายนะครับ ตอนนี้เป็นกระแสมากเลย เพราะว่ามีดาราหลาย ๆ คนเนี่ยเข้าไปพัวพันด้วยนะครับ มีหลายบอสเลยนะผมขึ้นรูปให้ดู ใครชอบคนไหนก็ อย่าไปยุ่งนะครับ อันตราย ด้วยความที่ดาราเนี่ยได้เซ็นสัญญานะครับ เข้าไปเป็นพรีเซนเตอร์แล้วมันตรวจสอบได้ยากทุกคนไม่มันเป็นพรีเซนเตอร์จริง ๆ หรือว่ามันเป็นผู้ร่วมก่อตั้ง เพราะว่าถ้ามันเป็นผู้ร่วมก่อตั้งเนี่ยมันจะโดนคดีฉ้อโกงประชาชน ก็เข้าไปก็ติดคุกหัวโตเลยทีเดียว ทุกคนเคยเห็นคดีนี้ไหมครับซินแสโชกุน เจอศาลตัดสินติดคุกไปเป็นพันกว่าปีอ่ะ <laughs> เพราะว่าไปโกงคนอื่นนี่แหละ และจาก theicon นะครับ เราก็มีผู้เสียหายเนี่ยเข้ามาเพียบเลยนะครับ บางคนเนี่ยก็เป็นคนแก่บางคนก็เป็นวัยรุ่น แต่ว่ามีบางคนนะครับที่ไปกู้หนี้ยืมสินมาแล้วไม่สามารถที่จะคืนหนี้ตัวนี้ได้ก็ได้ทำการแบบคอต่อตัวเองนะครับ อันนี้ก็น่าเห็นใจนะครับ ก็เสียใจกับทางญาติของพี่เขาด้วยนะครับ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่เขาซื้อมาเนี่ยก็ไม่สามารถขายออกได้นะครับ ก็คือดองอยู่ที่บ้านเนี่ยเต็มไปหมดเลย ส่วนใหญ่นะครับที่โดนประชาชนสาปส่งเนี่ยก็จะเป็นดารานะครับ ก็ไม่บอกชื่อนะครับ ทุกคนก็รู้ชื่อกันอยู่ตอนเพิ่งออกมาให้ข่าวเมื่อวานนี้เองนะครับว่า ผมเองก็เป็นพรีเซนเตอร์นะครับ แต่ว่าตัวเองเนี่ยมีชื่ออยู่ในตำแหน่งสูงๆของบริษัทนะครับ ผมก็ไม่รู้นะครับว่าเขาเป็นพรีเซนเตอร์แบบไหน เพราะว่าถ้าเป็นพรีเซนเตอร์อย่างเดียวมันก็ไม่น่าจะมีชื่อตัวเขาเองเนี่ยเป็นอยู่ในระดับบอร์ดบริหารได้ถูกไหมครับ อันนี้ก็เป็นเหมือนแบบผู้ดูแลการตลาดนู่นนี่นั่นอะไรแบบเนี้ย ถ้าเป็นพรีเซนเตอร์เฉยๆก็เป็นพรีเซนเตอร์เฉยๆและทางตัวเจ้าของเนี่ยก็เพิ่งออกมาเคลื่อนไหวนะครับ เขาบอกว่าตอนนี้ เขาชื่อว่าบอสพอลเขามีวลีติดตัวด้วยนะ เขาบอกว่าขยันผิดที่ 10 ปีก็ไม่รวย แต่ถ้ามาขยันที่นี่ก็อาจจะไม่รวยด้วยหรือเปล่า เขาได้ออกมาเคลื่อนไหวแล้วนะครับ ก็บอกว่าเขาทำผลิตภัณฑ์นี้มาหลายปีแล้ว มีเงินหมุนเวียนอยู่ในบริษัทเนี่ย 5,000 กว่าล้านนะครับ จริงปะเนี่ย <laughs> เงินหลอกคนอื่นเปล่า เขาก็บอกว่าไม่น่าเชื่อเลยนะว่าแบบมีผู้เสียหายมากขนาดนี้นะครับ ก็เขาออกมาแสดงความเสียใจนะครับ แล้วก็ยินดีที่จะชดใช้ด้วยนะครับ ช่วงนี้ยินดีอยู่นะครับ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะบิดเมื่อไหร่นะ ทุกคนก็รอติดตามข่าวสารกันนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาเนี่ยจะชดเชยจริง ๆ หรือเปล่า ถ้าใครรู้นะครับลองคอมเมนต์บอกผมไว้หน่อยนะ แล้วพอหลังๆนะครับธุรกิจเนี้ยเรื่องมันเริ่มแดงขึ้นจากมีผู้เสียหายมากขึ้นนะครับ พี่หนุ่มกรรชัยเนี่ยก็ได้แอบเข้าไปตรวจสอบนะครับ ก็พบจริงๆนะครับว่ามีหลายๆคนเนี่ยที่เป็นผู้เสียหาย แล้วก็เริ่มมีเหยื่อออกมานะครับ คุยกับพี่หนุ่มกรรชัย แล้วพี่หนุ่มกรรชัยเนี่ยก็เชิญเหยื่อออกมาพูดในรายการนะครับ แล้วก็ในรายการเนี่ยมีคุณบอยปกรณ์ด้วยนะครับที่ได้เข้าไปเป็นพรีเซนเตอร์ อันนี้ผมไม่รู้นะว่าเขาเป็นพรีเซนเตอร์จริงๆ หรือว่าเขาเป็นเหมือนบอร์ดบริหารร่วมไปด้วยนะครับ เพราะว่าเขาก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับ แต่ว่ามันไม่ได้มีหลักฐานจริง ๆ นะครับ ว่าเขาเป็นอะไรกันแน่นะครับ ก็ออกมาผมก็ยอมรับนะในฐานะลูกผู้ชาย เขาก็ออกมายอมรับนะครับว่า คือผมเสียใจจริงๆที่แบบไม่ได้ศึกษาให้ดีแล้วก็ยอมแตกหักกับ The iCon ไปเลยอะไรแบบนี้ผมก็นับถือแต่มันก็ว่าไปด้วยเรื่องกฎหมายนะครับคุณทำอะไรมาคุณก็ได้รับแบบนั้นนะครับก็ให้กฎหมายตัดสินไปนะเรามาพูดถึงเคสนี้นะครับมีการคอต่อตัวเองนะ คือพี่คนนี้นะครับแกซื้อสินค้าไปสต็อกเก็บไว้ แต่ว่าในโฆษณาเขาบอกว่าไม่ต้องสต็อกสินค้าใช่ไหมอันนี้แอบแปลกๆนะครับสต็อกสินค้าเก็บไว้ แล้วก็รอที่จะไปจัดจำหน่ายเนี่ยเงินนี่ก็ไปกู้หนี้ยืมสินเขามานะครับ 200,000 กว่าบาทไปยืมแม่ตัวเองมาอะไรแบบเนี้ย แล้วไม่สามารถขายสินค้าออกได้นะครับก็วิดีโอคอลไปบอกเพื่อนนะครับว่าจะทำการคอต่อตัวเองอยู่ไม่ได้แล้วไม่มีเงินใช้ไม่มีเงินที่จะ เอามาหมุนเวียนอีกแล้วนะครับก็ทำการคอต่อตัวเองนะครับเสียใจกับทางญาติๆด้วยนะครับ เคสเนี้ยนะครับก็น่าเห็นใจนะครับแล้วก็ คือเราก็เห็นนะครับว่าผลิตภัณฑ์เนี้ยมันไม่ได้คุณภาพแล้วก็มันไม่สามารถขายได้ครับแล้วถ้าผมบอกแบบนี้ทุกคนจะเชื่อผมไหมครับย้อนกลับไปเมื่อ6ปีที่แล้วเมื่อปี 2560 เหตุการณ์แบบนี้ก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น เมื่อเดือนธันวานะครับวันที่2ธันวา มันมีภาพโพสต์ลงไปใน Facebook นะครับมีรถหรูๆเนี่ยเพียบเลยแล้วก็มีวัยรุ่นเนี่ยออกมาถ่ายคลิปวิดีโอถ่ายรูปภาพนะครับว่าเนี่ยเพราะขายของกันที่เนี่ยก็เลยออกพอร์ตออกปอร์เช่ออก มินิคูเปอร์นู่นนี่นั่นออกมาได้พี่กูรวยพี่กูขับนู่นขับนี่คุ้นไหมครับเดี๋ยวผมให้ดูรูปนี้ หลายๆคนอ่ะคุ้นอันนี้มากเลยอันนี้มันเป็นผลิตภัณฑ์คอลลาเจน คือผมทันยุคนี้เลยแล้วนั่นนะผมเรียนอยู่เหมือนกันผมเรียนอยู่น่าจะช่วง จะขึ้นมหาลัยนั่นแหละอันนี้ดังมากเลยแล้วก็มีเพื่อนผมอ่ะบางคนอ่ะได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับวงการนี้ด้วย มันอยู่แถวแถวสาทรนะทุกคนคือมันดูดีมากออฟฟิศอะแล้วหลังๆอะก็คือแบบ เน่ามากๆเลยจะเล่าถึงวิธีการ test ไอ้คอลลาเจนตัวนี้ด้วยนะทุกคนตลกดีนะเน่าเบทาดีนอะใส่ลงไปในแก้วน้ำใช่ปะ แล้วก็คนบอกเนี่ยแทนผิวของคนที่มีผิวดำไม่ได้บูลลี่นะครับมันทำแบบนี้จริงๆ ถ้าใครหาคลิปเจอนะครับแท็กผมได้เลย คือผมหาคลิปต้นตอมันไม่เจอแล้วแล้วมันก็เอาไอ้ตัว ผงคอลลาเจนของมันเทลงไปแล้วก็คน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 กลับมากลายเป็นน้ำเปล่าเหมือนเดิมบอกคอลลาเจนอันเนี้ย กินแล้วมันจะช่วยต้านเม็ดสีผิวเมลามีนอะไรสักอย่าง ซึ่งจริงๆแล้วนะครับมีผลวิจัยนะถ้าไอในผงนั้นมันมีวิตามินซีอ่ะมันก็จะทำให้น้ำอ่ะกลายเป็นสีแบบน้ำเปล่าได้เหมือนเดิม และไอคอลลาเจนอันเนี้ยพอทาง ตำรวจลงเนี่ยเขาไปตรวจจริงๆนะครับมันก็ ไม่ได้คุณภาพนะครับแล้วมีสารบางอย่างด้วยที่เป็นอันตรายกับคนนะครับ แล้วตอนนี้ก็ปิดตัวไปแล้วมันเป็นซองสีชมพูชมพูจำยี่ห้อไม่ได้แล้วนะครับที่มีรถหรูหลายๆคันมีแค่ที่ผมขึ้นรูปให้ดูจริงๆก็ไม่ได้มีนะครับแล้วคนพวกนี้ที่มาถ่ายรูป ก็ไม่ได้ขับจริงๆนะครับก็แค่เป็นลูกข่ายเฉยๆเหตุการณ์นี้ผมเล่าให้ฟังได้เลยเพราะว่ามันเกิดขึ้นกับตัวผมจริงๆแล้วก็เพื่อนสนิทของผมนะครับ คือวันนั้นน่ะเราสองคนน่ะก็ มีเพื่อนๆนี่แหละชวนเราไปสัมมนางานประมาณนี้เราก็ วันนั้นนะคือเรากำลังจะไปแหละครับแต่ว่า เพื่อนผมมันติดทำโปรเจกต์จบก็คือเพื่อนเรียนช่างศิลป์แล้วผมก็เลยไปช่วยเพื่อนลงสีรูปอะไรแบบนี้ แต่ว่าวันนั้นน่ะทางไอตัวลูกข่ายมันก็โทรมาบอกว่า ทำไมน้องถึงนัดแล้วไม่มางานสัมมนา ทางเพื่อนผมกับผมเราก็บอกกันไปนะครับว่าเราติดทำโปรเจกต์จบของเพื่อนอยู่และถ้าไม่ส่งอันเนี้ยเพื่อนผมก็จะเรียนไม่จบมันก็บอกว่า ถ้าเป็นพี่เนี่ยพี่ลาออกแล้วเพราะว่าทำงานที่เนี่ยยังไงมันก็มีอนาคตที่ดีกว่าสิ่งที่น้องเรียนแน่นอนผมกับเพื่อนนะครับตัดสายไปเลยนะ <laughs> ผมว่ามันไม่ใช่แล้วเว้ยคือมันไม่ควรจะเป็นแบบนั้นน่ะแล้วมันไซโคแล้วผมเคยเจอเหตุการณ์นี้จริงๆด้วยนะก็คืออย่างเวลาเราจะเข้าไปลงทุนไอ้ธุรกิจอันนี้นะครับแต่ก่อนก็คือต้องไปเรียนที่บริษัทก็ผมเห็นอยู่ตอนนั้นนะครับเหมือนจะไปเปิดบิลเนี่ยแหละคือเพื่อนผมอ่ะเราหารกันละเราซื้อกันมากล่องหนึ่งมาลองก่อนประมาณ 1,500 บาท แล้วเราเห็นพี่คนหนึ่งอะครับ แกโดนลุม4คนเลยไอ้ลูกข่ายมันลุม4คนเลยนะยืนรอบโต๊ะเลยแล้วก็บอกว่าเนี่ยต้องลงอันเนี้ยต้องลงอันเนี้ยเหมือนลุมกันไซโคอ่ะน่ากลัวมากเลยทุกคนแบบมันแอบแปลกๆอ่ะแล้วหลังจากวันนั้นอ่ะผมกับเพื่อนนะก็ไม่ยุ่งกับอะไรแบบนี้อีกเลยนะครับและมีเพื่อนผมคนหนึ่งนะครับที่โรงเรียนอันนี้ไม่ได้สนิทกันนะลาออกจากโรงเรียนเลยอ่ะและไปทำงานกับไอ้บริษัทอันเนี้ยมันน่ากลัวนะทุกคนบางทีแบบเข้าไปแล้วมันโดนเกมจิตวิทยาหลอกหลอนอ่ะฉันทำได้ฉันทำได้เย่เย่เย่น่าจะ เนี่ยใครดูเนี่ย คุ้นกันทุกคนแหละไอ้พวกสัมมนาอะไรแบบเนี้ยแล้วมันก็จะเอาแบบภาพรถหรูภาพชีวิตหรูๆเนี่ยเอามาหลอกเรานะทุกคนมันทำให้เราแบบคิดจินตนาการปรุงแต่งไปในอนาคตที่ยังไม่เกิดขึ้นน่ะว่าทำงานกับมันเนี่ยจะมีเงินมากแบบนี้เลยนะมีเงิน เอาไปซื้อของเอาไปทำอะไรแบบเนี้ย มันน่ากลัวนะทุกคนเราอ่ะต้องตั้งสติให้ดีนะคะคือหลงไปกับมันไม่ได้เลยนะหลงไปปุ๊บเป็นแบบนี้เลยนะแล้วเพื่อนผมคนเนี้ยปัจจุบันเนี้ยก็ยังคงประกอบอาชีพอะไรแบบนี้อยู่แต่ไม่ใช่บริษัทนี้แล้วมันเจ๊งไปแล้วก็คือทำงานแบบนี้แหละครับแต่ว่าเป็นบริษัทอย่างอื่นแทนเหมือนจะเป็นเทรดอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นมันนี่เกมแบบนี้แหละเหมือนถ้าเขาอยู่ยศที่สูงกว่าเขาก็ไม่ต้องทำอะไรหาลูกข่ายใช่ปะแล้วลูกข่ายเนี่ยก็จะเอาเงินส่ง สมมุติว่ามีคนลงทุน 10,000 บาทใช่ไหมมันก็จะถูกส่งขึ้นไปข้างบน แล้วรูปแบบของธุรกิจแบบนี้มันจะมีหน้า A และหน้า B อันนี้คือเงินจากหน้า B อันนี้คือเงินจากหน้า A ใช่ปะ เงินจากหน้า B ไหลเข้าไปที่หน้า A เหลือเท่าไหร่ปัดมาหน้า B ไปแบบนี้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วพอวันหนึ่งอะครับที่เราเพลินไปกับมันแล้วเนี่ยมันบิดเลยนะก็เงินหายอ่ะเหมือนเราหลงเชื่อไปแล้วแล้วมันก็ทำให้เราเชื่อใจอันนี้ต้องอันตรายมากเลยนะครับบางคนเสียทรัพย์สินและมากสุดๆเลยอย่างเคสที่เพิ่งเกิดขึ้นเสียชีวิตนะครับตั้งสติให้ดีนะครับอย่าหลงไปกับ อนาคตที่ยังมาไม่ถึงนะครับ อะไรแบบนี้มันไม่เคยทำให้ใครได้ดีนะครับ นอกจากไอ้คนที่อยู่หัวหัว แล้วก็อย่าโลภไปเป็นคนที่อยู่หัวหัวนะครับ ธุรกิจแบบนี้ครับทุกคนมันก็มีมานานแล้วนะครับ ไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อไม่กี่วันนี้อย่าง theicon นะครับ อย่างที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ย 6 ปีถึง 7 ปีแล้วนะครับ ถ้าทุกคนย้อนร้อยกลับไปอีกอ่ะก็มีอีกนะครับ มันมีมาตั้งแต่สมัยปี 40 เลยมั้งที่มีเหมืองทองเกิดขึ้นอะไรแบบนี้ก็มีธุรกิจแบบนี้แหละครับ แชร์ลูกโซ่ ได้มีการร่วมระดมทุนนะครับ ซื้อรถขุดทองอะไรประมาณนี้แล้วก็เอาเงินไปหมุนไปหมุนมาแบบนี้แหละ แล้วก็คนที่อยู่เป็นหัวเนี่ยอย่างยศสูงๆ diamond อะไรเงี้ยก็จะโดนแบบพวก silver ส่งเงินให้ส่งเงินให้ แล้วก็กระจายกระจายต่อไปเป็นที่อื่นเรื่อยๆนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะอันตรายมากเลยนะครับ กับธุรกิจแบบนี้ตั้งสติให้ดีนะครับ มีสติให้รอบคอบนะครับ อย่าหลงไปกับอนาคตที่ยังไม่เกิดขึ้นนะครับทำปัจจุบันให้ดีนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกด Subscribe และกดติดตามผมไว้นะครับ ผมมีช่อง TikTok ด้วยนะ ถ้าทุกคนชอบดูอะไรสั้นๆเนี่ยไปดูใน TikTok ก็ได้ หรือว่า short video ใน YouTube ก็ได้นะครับ ช่องแก๊ปแป๊กนะครับ ก็ยินดีที่จะมอบความรู้ให้ทุกคนนะครับ เตือนภัยทุกคนนะครับ อยู่รอดกับสังคมไทยไปนะครับ มันอาจจะโหดร้ายนิดนึง แต่เราต้องรู้ให้ทันมันนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ